อืม ดึกกว่าสองชั่วโมงนะ ห่างจากฟินแลนด์หกชั่วโมง
ฮะ ห่างจากฟินแลนด์ไม่ห่างจากไทยอ่ะ
สองชั่วโมงอะญี่ปุ่นไปก่อนดิ
เออก็แสดงว่าก็แสดงว่าเราถึงญี่ปุ่นประมาณสิบเที่ยงเขาก็สิบโมงที่ไทยก็คือสิบโมง
ถูกต้อง
โอเค โอเค
หน้าตอนนี้สุดเลย
เย็นปะ
ถึงแล้วญี่ปุ่น
ไม่เย็นนะคะ
เดี๋ยวนะ ประเด็นคือยืนรอกระเป๋าประมาณ ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาที
ไม่ได้สิบนาที
แล้วกระเป๋าอะมาคนแรกเลย แล้วเขาก็ยกออกจากสายพาน แล้วก็ยืนรอกระเป๋าสีดำ พักก่อน
ไม่มันคือสีน้ำตาลเพราะเป็นกระเป๋าของมาตินไงแล้วก็ลืมไปว่ามันเอาของมาตินมา
โอ้ยหัวจะปวด
เออ <laughs> ปกติของตัวเองสีดำไงอันนี้ของมาตินสีสีแบบ grey dark gray
เราก็มารอรถบัสเพื่อที่จะเข้าไป
อ๋อมันมัวขนาดนี้มันมัวก็ได้
ในเมืองโอซาก้าบัตรจะเป็นแบบนี้
เริ่มเข้าไปญี่ปุ่นครั้งแรกอย่างนี้เหรอของไทยต้องเข้า
บัสจะมาแล้ว เมื่อกี้เราไม่ได้ต่อแถว เขาก็เลยให้เรามาต่อแถว
ไม่เมื่อกี้เราต่อแถวแต่ว่าเราต่อผิด
ผิด
เขาก็เลยไล่ให้เรามาต่อริมถนน การไล่ที่แบบน่ารักอะว่ามาตรงนี้มาตรงนี้แบบมือเข้าไปแบบไม่ใช่แค่ทำหน้าทำเสียงมือมาตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยพูดภาษาญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่นน่ารักมาก
เราก็เลยถามว่าแบบว่าเออ we can we need to come to this line เขาบอกว่าโอเคใช่ว่า this line this line อะไรเงี้ย
อยู่กันบนรถลิมูซีนบัสแล้วของรถใช่ไหม แล้วก็ รถออกก่อน เขาเขียนไว้
ยี่ห้า ออกยี่สี่
เข้าไปโรงแรมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาบน้ำอาบท่า เราก็กำลังจะเดินไปดงโทโบริเพื่อจะไปหาข้าวกิน ไม่ได้กินข้าวมา ครั้งสุดท้ายที่แบบตอนขึ้นเครื่องอะ เรากำลังจะที่เรากำลังเดินไปดงโทโบริกัน แล้วคนเยอะมาก เยอะ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ คนก็น่าจะออกแบบ หาอะไรกิน เราสั่งมาทั้งหมด โอ้ my god ขิง อืม ขิงอร่อยมาก
ใช่ใช่
หยิบอันนี้มา มาลองเทมปุระกัน เขาจะเอามาให้เป็นแบบ อืม อร่อยแบบมากอ่ะ พี่บิวลองชิมเทมปุระดูดิ อร่อยมากเลย
แต่เรากินดู
โทโทโร่ของโปรด อืม
นิ่มมากอร่อยมาก
มันอร่อยมาก ใครบอกว่ามันเป็นปลาธรรมดา
ขิง นี่กินโกกินขิงใช่ไหม
กินเห็นไม่หมดจานเขาละ อืมซาชิมิเหรอ
ซาชิมิใช่
แล้วเขา ประเด็นเขาต้องกินอันนี้กันไหม ขอกินแบบไม่จิ้มนะสักคำหนึ่ง อืม
ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าถ้าจะมากินซูชิที่ญี่ปุ่นแล้วอะจะกลับไปกินที่ไหนไม่ได้อีกเลย
ไม่ได้อีกเลย
ทำบาปมาก ทำบาปสุด
อืมเข้าใจละ
ๆอย่าหาทำเด้อรอบหน้า
แซลมอน อืม
ความขิงให้หน่อย ขิงต้องทำหน้าถ้วย
อืมอร่อยมากเลย
อร่อยมากอ่ะข้าวชอบ
เมื่อกี้ค่ะเมื่อกี้อร่อยมาก อ่าเมื่อกี้เรากินซูชิกันเสร็จแล้วกำลังหาร้านของหวานกิน แต่วันนี้คนคือแบบเยอะมาก เพราะว่าวันอาทิตย์
มหาศาล
พยายามถ่ายแบบไม่ติดคน
คนเยอะแบบ
ติมมา นะ จริงๆแล้วอะ
อืม
กลับโรงแรมแล้วนะคะ day day one
เดี๋ยววัน
ทรหดเหมือนกันนะ ถ้าถ้าถ่ายจริงๆอะที่แบบเช็คอินโรงแรมเองหรืออะไรเองแล้วแต่ ทุกอันค่ะ จัดไป เราเดินเข้ามาในนี้ ซึ่งแบบมีร้านเสื้อผ้าขายมีอะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าน่ารักมาก เสื้อผ้าน่ารักไปหมดเลย
หนึ่งเก้าแปดศูนย์
จัดไป ตกตัวละไม่ถึงสี่ร้อยบาท มาซื้อน้ำ ตุน ไว้ไปกินตอนเย็น ซื้อไอติมไปไว้ปะ ไอติมต่างๆ นี้ตอนนี้เป็นเวลา ตีสี่แล้ว
โอ้ฉันรู้เลยว่าต้องหิวข้าว
โดนปลุกตั้งแต่ โดนปลุกตั้งแต่ตอนตีสองครึ่ง เพราะมีคนเขาหิวข้าว เราจะไปหาอะไรกิน
ใช่เราก็ไปถ่ายรูปกับ คุมิกุมิโกะด้วย
กูริโกะปะ
กุริโกะใช่เพราะว่าเมื่อวานคนมหาศาล รับได้ล้านคน
ประเด็นน่าจะนอนประมาณสี่ชั่วโมง <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะ สบายมาก ก็นอนไม่หลับอยู่แล้วอยู่ดี <sighs> ไปหาอะไรกินกันตอนตีสี่คือย่าน ดงโทโบริ ตีสี่ครึ่ง เราเดินออกมาหาอะไรกิน แต่ว่าเราจะเดินไปถ่ายรูปด้วย อากาศร้อนแบบ ร้อนแบบชุ่มฉ่ำเลยอะ นี่เรามาร้านราเมง ราเมงตอนตี ราเมงตอนตีห้า
に名様、こちらに席でお願いしますね。こちらに席で。
ได้อยู่นะ ราเมงตอนตีห้า ตอนนั้นไม่มีใครเลย รีวิวเข้าไปเข้าไป เข้าไปเลยเข้าไป
ได้ได้ได้
อ๋อตรงนู้นก็มี
อืมหมูก็ร้อน
มาตลาดปลา มากินร้านที่เขาฮิตกัน
เออได้ด้วยได้
อืม
ได้ อยาก
ไม่กินหรอ อุ้ยอืม
รีวิวเลยอะมาใหม่ไหม
มีนี้ด้วย ตั๋วมาได้แล้ว ตั๋ว หนึ่งพันยูโร เอ้ย หนึ่งพันเยน ข้างบน tower มาถึงเรียบร้อยแล้ว คนเยอะมาก รอคิวนานมาก ตอนนี้กำลังรอซื้อตั๋วเพื่อจะขึ้นไปข้างบน ต้องเสียเพิ่มอีกสามร้อยเยน จากตั๋วเมื่อกี้พัน ทาวเวอร์แล้วมาเจอช็อป ก็เลยว่าจะซื้อสองสิ่งนี้ เราก็จะซื้อ buy box อันนี้ไปด้วย เหมือนไปเปิดดู อยากได้ตัวแมวเหมียว เดินไปตรง ตอนนี้กำลังเดินไปดงโทบุริ ไม่ไกลนะคะ เดินครึ่งชั่วโมงสบาย ง่ายๆ ทางเดินก็ตรงอย่างเดียว อูนิ ร้านเมื่อเช้าดีกว่า แซลมอนอร่อย แซลมอนคือดีมากเลยอ่ะ อันนี้อร่อยมากเลย มันจะเป็นกุ้งทอด เทมปุระข้างใน อันนี้ดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือดีแบบดีมากให้ทายว่ามื้อนี้จะหมดเท่าไหร่
ไม่เยอะหรอกเบา
เบาๆที่เป็นเพลงนะไม่ใช่จ่ายตังค์
ๆอายุเท่าไหร่อ่ะ ถึงทันเพลงเนี้ย
ก็ไม่ ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมากมากมากกว่าเธออ่ะ
ฉันยังไม่เกิดเลยนะ เพลงนี้ดังฉันยังไม่เกิดเลยอ่ะ
ฝนตกเบาๆ เรากำลังเดินไปตลาดปลาคิสึกัน ไปหาของกิน ข้างในตลาดปลา อะไรอะลืม คิสึ เราควรลองหอยเชลล์ด้วยว่ะพี่บิว นี่ไงอูนิของอูนิอ่ะ ของ สามพันเยน ชอบอะไรไหลอุ๊ยไม่ได้
แต่ว่าแต่ว่าสีมันสวยมากเลยนะสีเรามากรู้บ้างไหม
ใช่ เดี๋ยวก่อนเออการแต่งตัววันนี้ลุคแต่งตัววันนี้เรา cover ใช่ปะ อีกคนนึง cover เป็นชาวต่างชาติอีกคนนึง cover แบบ หมอลำท่านหนึ่ง รอบหนึ่งนะคะเพราะเมื่อกี้ เดี๋ยวหาแบบไม่ติดคนก่อนนะ หันไปมองไปข้างหลังก็ได้หันแบบไปเอ้ยน่ารักพอไม่เห็นหน้าแล้วน่ารักจัง
อามิตาพุ
This color เอ่อ number ten yeah ข้างล่างของคลังแล้วก็จะซื้อหรอ
อันนี้ห้าร้อย ซื้ออันนี้ให้น้องไทเกอร์ไหม
มันสำหรับอะไรอะเออ
อันนี้แค่แบบเป็นแค่
เอาสีส้มหรือสีดำดีเอาสีส้มดีกว่าเพราะว่าแบบมันแมทช
แค่ ชามิซัน
อันนี้ห้าร้อยเยนเหรอ
อาริกาโต ไม่หนึ่งพัน
เรามาเจอร้านนี้ ทำไมมีอะไรอะ
Taste matcha sweet potato เธอต้องลอง Reddit
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ร้านบ้านเราอะเราค่อยที่เราไปซื้อกันมา
อืม เพราะว่าเธอซื้อคนเดียว
สีส้ม
เธอของงานใช่ไหม ข้างในมี something
ความ ความดีความชอบ เธอ เธอซื้อมาสองอัน
ข้างข้างหลังเหมือนกันปะข้างหลังเหมือนกันปะข้างหน้าเหมือนกันเป็นรูปสิงโต
น่าจะไม่เหมือนนะเพราะว่าแบบ
เออไม่เหมือน
เพราะว่าเกี่ยวกับการทำงาน
โอเคของฉันเป็น Brother and Princess
พอดีว่าห้อยไปเลยไปถึงไปทำงานวันแรกไม่ใช่อะไรนะตกงานจ้าหางานใหม่
ของฉันจะเกี่ยวกับการตก
อืมอันนี้อร่อย
สิ่งที่เราสั่ง
ชอบแบบเนี้ย เออต้องถ่ายไม่ชอบเหมือนกันนะที่โดโบริชอบแบบ อืมอันนี้อร่อยมากอะ อร่อยอะ อืม ปิดกี่โมงอ่ะอืม ของคนเลย ควรเอาอันไหน
แล้วฉันถ่ายกล้องอะไรดีของเธออะฉันว่านี่น่าจะ
เฮ้ย อันนี้มือสอง
เย้
เซตเนี้ยพันห้าร้อยเยน คือแบบกุ้งคือดีมากเลยอะ อืมหนูว่าหนูลืมไป ยังไม่ได้กินข้าวหน้าปลาไหลเดี๋ยวหนูต้อง checklist ไว้ให้ตัวเอง
มันแป๊บนึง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 
เขา แป๊บนึงคืออุ้ย
ฉันจะให้โฟกัสหน้าเธอไงแป๊บนึงอะไรล่ะ
โอเคถ้าเราอ่านอันนี้เขาให้ทำยังไง
แป๊บนึงยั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 งหนึ่งสอง
ทำไงอะ จะให้ขอข้อเดียวแต่เราขอไปแบบ